ผักบุงหลายตัวเลยผักบุง ผักบุงผักบุง วันนี้มาตามหาผักบุงอ้าวผักบุงเอ้ยผักบุง เอาไม่กล้าลงมาเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วลงมาลงมาโอ้โหดูกลัวมาก กลัวกลัวขี้กลัว ผักบุงมันกลัวอะไรนะผักบุงผักบุงเอ้ยผักบุงขึ้นลงมา แน่ผักบุงอยู่ข้างล่างนี่อ้าวกินผักบุงกิน อ้าวผักบุงกิน แต่นี้ผักบงแน่มันก็เลยไม่กลัว ผักบงตัวจริงไม่กลัว ทองแท้ไม่กลัวไฟนะนะผักบงนะ เออผักบงผักบง น้องชื่อผักบงครับผม ผักบงครับ น้องผักบงอายุ อ่าหนึ่งขวบครับผม สวัสดีครับพี่น้ำเข่ง อันนี้น้องผักบงครับผมนะน้องโอ้ยตกใจน้องผักบงกินกัดนิ้วแล้ว น้องกระรอกอ๋อน้องชื่อผักบงครับผม น้องผักบงอายุหนึ่งขวบครับผม น้องผักบง อร่อยอร่อย เอานี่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  นั่นนั่นนั่น เอากระโดดไปไหนละเอาไม่ออกกล้องแล้วหนีไปไหนละ พอบงอิ่มแน่เลยนี่เขินกล้องแล้วไปไหนไม่รู้ไปแล้วไปแล้วเอ้ยทำไมไปไกลอย่างอ๋อไปกินน้ำ อ๋ออย่างว่ามัน ไปไกลหน่อยไปหาน้ำกินละ ผักบงไปบงหิวน้ำผักบง อ๋อกินน้ำอยู่นี่ ครั้งแรกเห็นผักบงกินน้ำนะ มีเสียงกาด้วย ครับอีกาเยอะครับครับ นกพิราบก็เยอะครับ นกพิราบนี่ชอบกินชอบกินถั่วเหมือนกัน แต่อันนี้เจ้าผักบงเจ้าผักบง เจ้าผักบง <laughs> สระอิ่มแล้วแหละ สระอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว มาแล้วทำไมมากินน้ำอ๋อหิวน้ำแน่เลย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อ๋อพออิ่มแล้วเช็ดปากด้วยดูดิว้าว แน่เหมือนคนเลยพออิ่มแล้วกินน้ำเสร็จแล้วก็ไม่กินต่อละ <laughs> อ๋ออยากกินอ๋ออยากกินของของอยู่ใน มีอยากกินของมีเปลือก ไอ้ข้างล่างกินดีจังเลยพวกข้างล่างเนี่ยไฮแล้วมันเละพระปวกมาในข้างล่างกินดีมากดูดูด้วยพวกข้างล่างกินใหญ่เลย อันนั้นก็กินนะพี่เนาะอันนั้นนกอะไรพี่นั่นน่ะ เนี่ยข้างหน้าพี่นกอะไรนะน่ะ
นกเอื้อง
อ๋อนกเอี้ยงนะ มันสวยนกเอี้ยงมันก็กินกัน
นกอาบขึ้น
โอ้อันนี้อ้วนตับเลยโอ้ยอ๋อนกกระตก โอ้อันนี้อ้วนมากเลยพี่
นิน นินเนี่ย มันก็ชื่อนิน
ถ้าดูเหมือนไม่ค่อยกลัวผมนะตัวนี้ ไอตัวสีดำนี่ขี้กลัวเลยนะไอดำดำสดๆไอดำแบบว่าดำทั้งตัว แผ่นนี้ก็นี่
พอมันมาใหม่
อ๋อมาใหม่อันนี้ก็เจิงเลย
นินนี่ไข่แดงไอ้ผักบุ้งเลี้ยงมาแต่เล็ก
อ๋อนี่ไอ้ด่างเหรอ
อันนี้อันนี้นิน
ไอ้นิ่น
นี่สามปีแล้ว
โอ้ลืมมัวแต่ดูกระรอกลืมสวัสดีขอโทษด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับพี่พี่ทูเดย์แล้วก็สวัสดีพี่น้ำคิงครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับมัวดูกระรอกลืมสวัสดีแล้ว น่ารักจัง น่ารักเหมือนพี่น้ำคิงเลยนะพี่น้ำคิงเปิดหน้าแล้วใช่ไหม สุดยอดเลยพี่น้ำคิงเปิดหน้าสู้กับพี่สาวจู สุดยอดเลยพี่อย่าให้แพ้พี่สาวจูผมครับ พี่สาวจูผม สวัสดีครับพี่สาวยง โอ้อิ่มแล้วก็บอกอิ่มแล้วอย่าเพิ่งมายัด
นินได้ลูกสองคอกแล้วเนี่ย
อันนี้ชื่อเมนครับผมน้องเมนอ่าน้องเมนนะน้องเมนลูกเดี๋ยวต้องกัดนิ้วนะ น้ำเข่งอันนานสวัสดีครับพี่สาวยงแฮปปี้อิทกับแฮปปี้แชร์ นกพิราบมันกินดีนะทั่วดูกินใหญ่เลยเอาโยนให้มองไม่เห็นเลย พี่สามเก่งบอกสวัสดีคนยง อันนั้นดูมันคิดมันกลัวนกพิราบแน่เลยนะนะนะ อ๋ออ๋อไม่กินไม่กิน
ไอ้แดง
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 อันนี้ไอ้เนมอันนั้นไอ้แดง จับได้หรือเปล่าลองจับก่อน จับได้ไหม เอาไม่ให้จับเลย <laughs> ผักบุ้งให้จับอยู่ผักบุ้ง
อันนี้จับไม่ได้กัด
<laughs> เอากัดแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่สาวเลมอน พี่สาวเลมอนทานส้มตำหมดแล้วเหรอพี่โอ้พี่ไม่แบ่งส้มตำให้ผมกินบ้างเลยพี่อร่อย เห็นแล้วน่าจะเข้มข้นหวานเจี๊ยบเลยพี่ ส้มตำพี่สาวเลมอน พี่สาวเลมอนก็เป็น คนแบบว่ามีฝีมือด้านทำไอ้ส้มตำ แม่ติ๊กก็ไอ้มะละกอตำครับแล้วก็พี่ยงก็ เมื่อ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 คืนมั้งทำอะไรนะผัดหอย หอยผัดอร่อยพี่ ทั้งสามท่านก็เป็นแม่ครัวหมดเลยครับ แม่ติ๊กก็ชอบเอาส้มมาตำครับพี่พี่เลมอนก็เอามะละกอมาตำครับผม พี่พี่ยงแฮปปี้แชร์ก็ อะไรอ่ะ อ๋อเอาหอยมาผัด เอาอิ่มแล้วมั้งอ้าวอิ่มแล้วเหรอ ไม่กินแล้ว อิ่มแล้ว
นิน
อิ่มแล้วก็ยกขึ้นไปแล้ว นี่มาแล้วอันนี้เปล่า ผักบงหน้านะผักบงมาเนี่ยผักบงอ๋อนี่ผักบงไม่กลัวผักบง
ไม่มีไข่แดง
ไอ้แดง อันนี้ไอ้แดงครับมีแดงแดงไอ้ผักบง อันนั้นจับสิ
ลุงไปคลอด
เขาไม่ให้จับตัวนี้แต่ชื่อผักบงก็จับได้
ลุงไปคลอดลูกตรงไหนไม่รู้
ชื่อผักบงที่มันกัดนวดเพราะมันนั่นจับได้เลยผักบงนั่นอ่ะ อ๋อเขาน่าไม่ให้จับแต่ว่าเขาจะมาหาเราครับเกาะตัวได้แต่ไม่ให้จับ ผักบงผักบงจะมาเกาะตัว
นี่ก็จับได้แต่มัน ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
น่าจับ น่าจับไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ไม่กัดแต่อันนี้นะกัด
ไม่เอาไม่กลัว <laughs> ว่าในตัวเขาแบบข้างล่างเป็นตัวตัวสีขาว ข้างบนก็แบบสีน้ำตาล
อืมไปโดนเขากัดมา
<laughs> ผักบุงอิ่มแล้วผักบุงหายไปไหนแล้ว
มันออกลูกที่ไหนมา
อ๋อท้องเหรอครับ ตั้งครรภ์นะ
ตอนนั้น ตอนนั้นมันมีท้องใหญ่มันแวบเลย
ตั้งครรภ์ สวัสดีครับคุณโอ๊ตเชียงใหม่น่ารักน่ารัก พี่สารมันบอกน่ารักพี่ยงบอกพี่ลูกนอน อ๋อสวัสดีครับคุณลูกนอนขอโทษขอโทษมัวแต่มัวแต่ดูกระรอกลืมสวัสดีขอโทษด้วย สวัสดีคุณลูกนอนสวัสดีคุณโอ๊ตเชียงใหม่ขอโทษด้วยนะครับนี่เนี่ยมัวแต่นี่เนี่ยมองเล่งกระรอกอย่างเดียวก็เลย ใครเข้ามาก็ไม่ได้สวัสดีเลย ช่วงนี้ลงลงลืมลืมครับ แก่แล้วโอ้ยอย่ากัดนิ้ว เมื่อเมื่อเช้าก็ลืมกุญแจ ลืมหน้าลืมหลังตลอดตอนนี้อายุเยอะแล้วครับห้าสิบแล้วไง เลยลืมหน้าลืมหลังครับ แต่ว่าชื่อสาวๆก็ยังไม่ลืมครับผม ที่นี่ที่ไหนสวนรถไฟครับ ช่องคนหล่อเท่ขอบคุณครับ หล่อที่ไหนถ้าหล่อก็มีสาวชอบตั้งนานแล้ว ไม่หล่อไม่มีตังสาวเขาบอกไม่ชอบ <laughs> อยากได้หางกระรอก <laughs> อยากได้หางกระรอกเลยอะ เอาอิ่มแล้วถามให้เลยเลยเลย เอาอย่ากัดนิ้วโอ้ยกัดนิ้ว ไม่กัดนิ้วหรอกข้างหน้าจะกระกระบอกผิด เอาอยู่นี่นะไม่ใช่นิ้วนะ อ่ะอีกรอบนึงนิ้วอีกบอกเอ้ยอย่านิ้วต่างคนต่างระแวงไม่เอาแล้วระแวง <laughs> ไม่กล้าให้แล้วเขาในการกระบอกกระโดนนิ้วอ่ะ อ่ะ โอ้ย <laughs> เขาจับมือผมผมก็ตกใจอ่ะเขาไม่ทัน <laughs> พี่มาให้หน่อย เขาเขาเขาเอามือเขามาจับนิ้วผมผมก็ตกใจอ่ะ
นี่ก็เดี๋ยวนี้นี่ก็
เขาไม่กัดหรอกแต่ผมเนี่ยมันระแวงเฉยเลยอ่ะ ตายแล้วระแวงกระรอก เขาจะเอามือเข้ามาตะกบ <laughs> ก็เหมือนแมวอ่ะเวลาเขาใจตบแล้วถ้าเรายิงกระชากแล้วมันยิงโดนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเออ เมื่อกี้กระรอกก็ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้มองหน้าอย่างเงี้ย พอรวงเขาไม่กินนะเนี่ยรวงนั่นเนี่ยไม่กินเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่ราบเนี่ยกินแน่เลยเนี่ยพี่ราบไม่ได้ bye bye ไปแล้ว bye bye อ่า พี่ พี่ซาเลมอนหัวเราะนิ้วหายอนาน <laughs> ครับก็ตกใจอะพี่ไม่รู้ดิก็ก็กลัวเขากัดเหมือนกันแต่แค่เอาเขาเอามือมาจับนิ้วไงเลยสะดุ้งกัน หัวเราะเหมือนประธานหนึ่งครับอ๋อ จริงละครับ ประชอบกินผลไม้ของแปลกแล้วอัดคลิป เดี๋ยวไป พาทุกท่านไปรับชมดอกทานตะวัน ผมไปก่อนพี่สวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ เอาพี่เอาเพิ่มอีกไหม เอาพี่ อ่าเพิ่มครับโอเคครับ เดินทางกลับบ้านเอ้าไม่ใช่ไปไปที่ดอกไอ้ทานตะวัน ทานตะวันอยู่นู่นห่างประมาณหนึ่งกิโลครับ ตัวเองพูดเหมือนคนแขกเลยอินเดีย ใช่ มีแต่คนว่าผมหน้าเหมือนอินเดียครับผม ขออนุญาตลงไลน์ก่อนครับผม เดี๋ยวสักพักนึงผมจะไปขึ้นที่ดอกทานตะวันครับผม ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงครับผม สวัสดีครับ